สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า ในวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือเป็นรถยนต์ฮุนไดนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉมปี 2017 แล้วนะคะคุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยก็ยังเป็นสียอดนิยมนั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ออปชั่นมาแบบว่าครบจัดเต็มหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประตูไฟฟ้า ตัวกล้องรอบคันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ และก็ยังมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ และที่สำคัญเนี่ยของเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือรับประกันเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและที่สำคัญเรื่องของไมล์แท้เช่นเดิมค่ะคุณลูกค้า ในคันนี้นะคะ หญิงเน็ตราคาพิเศษให้อีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอหญิงเนี่ยหญิงเน็ตราคาลงไปให้เหลือเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหญิงจะมาแจ้งในเรื่องของเรทการจัดไฟแนนซ์ตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Hyundai H-1 ปี 2017 เป็นโฉมตรงรุ่นเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวโฉมหน้ากระจังตั้งแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็มีทั้งตัวตัดตัว Daylight นะคะ มาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คือต้องบอกว่าคันนี้รถสภาพสวยมากๆนะคะ การันตีเรื่องของไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นสียอดนิยมเลยนะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ และคันนี้เนี่ยก็ยังได้ในเรื่องของตัวยางใหม่นะคะ และคันนี้นะก็คือแม็กก็จะเป็นตัวแม็กลายนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ให้ชมในเรื่องของตัวสีนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวหญิงจะพาชมรอบนอกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมภายในรถอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าเลยเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนเลย คันนี้นี่ต้องบอกว่าใครหาอยู่เอาไปใช้นี่คุ้มมากๆนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่นปี 2017 เป็นตัว 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ เป็น H1 ป้ายสีฟ้านะคะ คันนี้เนี่ยจดทะเบียนเป็นรย2นะคะรย2เนี่ยก็เสียภาษีอยู่แค่ประมาณปีละ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย ให้ชมเรื่องของตัวสีรอบนอกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมภายในกันนะ ก็คือคันนี้มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแล้วนะคะ คิ้วกันสาดของตัวรถเนี่ยก็มาแยกแล้วนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนะคะ ก็คือมีทางด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างแล้วนะคะ เวลาขับรถเนี่ยก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะกล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครหาอยู่เอาไปใช้คุ้มมากๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัวนะคะแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากๆนะคะใครหาเนี่ย เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะสะดวกสบายเลยนะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมด้านในนะคะคันนี้นะคะกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมาด้วยกัน2ชุดนะ กุญแจครบนะคะ กุญแจครบเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านข้างนะคะประตูด้านข้างเนี่ยก็มาพร้อมด้วยลายไม้เป็นสีดำเนาะนี่เลยค่ะประตูไฟฟ้านะคะก็คือเปิดได้หลายจุดเลยนะคะก็คือมีเปิดที่คอนโซลหน้าที่รีโมทนะคะเขาจะมีรีโมทเล็กๆให้อีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะแล้วก็จะเปิดที่ประตูได้ด้วยนะคะนี่เลย นี่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบการใช้งานนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสภาพเบาะ ของผู้ ขับขี่ตอนหน้านะคะ นี่เลยพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ออปชั่นคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวเลขไมล์นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะคุณลูกค้า นี่เลยมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะอันนี้ตัวหน้าจอนะคะหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมาให้ครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงจะลองเข้าเป็นตัว ด้านหลังให้ดูนะคะ นี่เลยเดี๋ยวรอให้ตัวหน้าจอเขาทำงานนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ย แอร์เนี่ยก็จะเป็นแยกส่วนระหว่างด้านหน้ากับตอนหลังนะคะนี่เลยมีระบบ Navigator ให้ครบหมดแล้วนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวรอบคันนะคะ อันนี้เลย นี่นะคะภายในห้องโดยสารเนี่ยก็คือกว้างมาก อันนี้เป็นที่บังแดดก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะคันนี้เนี่ยมามีแต่งผ้าม่านมาเพิ่มเติมแล้วด้วยนะคะ ผ้าม่านของตัวรถฮุนไดเนี่ยก็จะมาครบทุกบานเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมในเรื่องของตัวเอกสารพร้อมกันเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยหญิงก็ได้ดูรถไปพร้อมกับคุณลูกค้าเลยนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะหญิงก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดครบทั้งหมดเนาะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะคะ ถามว่าทำไมหญิงถึงกล้ามาดูรถแล้วหญิงกล้าการันตีให้ลูกค้าตั้งแต่ต้นเพราะว่าที่ร้านเราคัดรถทุกคันนะคะ คัดรถทุกคันของเราขายประวัติแท้นะคะ นี่เลยค่ะ มี book service ในการเข้าศูนย์ให้หมดนะคะนี่เลยมีการดูแลรักษาผ่านศูนย์มาหมดทุกระยะทางนะคะใครเอาไปใช้งานเนี่ยก็เอาไปดูแลรักษาต่อได้แบบสบายๆเลยนะคะเอกสารของตัวรถเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ คู่มือการใช้รถเนี่ยก็คืออยู่ครบทุกอย่างนะคะ ที่มาจากทางตอนป้ายแดงนะคะ มีอะไรเนี่ยเราก็สามารถไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาดูแลมาจากศูนย์อยู่แล้วนะคะ นี่เลยมาให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีช่องให้เราเก็บของเยอะนะคะ ก็คือมีช่องตรงนี้1อันนะคะ โอ้ยพลาสติกติดเล็กน้อยนะคะ มีช่องอันนี้แล้วก็มีด้านบนใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ ทีวีเนี่ยก็มาทางจอหน้าแล้วก็จอกลางแล้วนะคะ จอกลางก็เป็นจอแบบนี้เลยนะคะ ดู ใช้ง่ายแล้วก็ดูได้อย่างทั่วถึงนะคะ อันนี้เป็นภายในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ มีเป็น 11 ที่นั่งนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ไม่ครบเนี่ยก็สามารถถอดเบาะออกได้นะคะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยหญิงจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยห้องโดยสารกว้าง เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ อันนี้จะเป็นการทำงานของตัวประตูไฟฟ้านะคะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยก็มาครบทั้ง2ด้านนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของเรา ก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย นี่จะเป็นเบาะแถวที่2และเบาะแถวที่3นะคะ ถ้าเกิดเรานั่งกันไม่ครบก็สามารถเอาออกได้นะ ก็จะเป็นสไตล์กึ่ง VIP นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของเรา ตัวนี้ก็เป็นทีวีจอกลางนั่นเองนะคะ แอร์เนี่ยก็จะมาเป็นทุกจุดของตัวเบาะนั่งอยู่แล้วนะคะ ทั้ง3แถวเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของความเย็นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟภายในนะคะ นี่เลยภายในห้องโดยสารก็จะ กว้างแบบนี้นะคะ แถมที่สำคัญนะฮุนไดเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Gen 2 อยู่แล้วเนาะ ก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวโซ่เขาไม่ใช่เป็นสายพาน timing แล้วนะคันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวโซ่แล้วนะคะ ซึ่งโซ่เนี่ยก็คือเราไม่ต้องคอยมาเปลี่ยนทุกแบบ แสนโล200,000โลอะไรเงี้ยก็คือใช้ยาวเลยนะคะ รถเนี่ยไม่จุกจิกแน่นอนนะคะ นี่เลย และเรารับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำให้หมดเลยเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมเป็นรอยตะเข็บนะคะ นี่เลย ตะเข็บเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกจุดเดิมหมดนะคะเดี๋ยวให้ดูรอยประตูนะคะ ตรงขอบประตูต่างๆ หัวน็อตนะคะ นี่เลยให้ชมทุกจุดนะคะ อันนี้เป็นตัวหัวน็อตตรงประตูนะคะ เดิมๆหมดนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูตรงประตูด้านหน้านิดนึงนะคะ ตะเข็บเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมจากทางโรงงานเลย ใครออกรถจากที่ร้านเราไปนะคะ แล้วตรวจเช็คว่าไมล์ไม่แท้เอามาขายคืนได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ นี่เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะคะ รถบ้านแท้ๆนะคะ และที่สำคัญถ้าลูกค้าซื้อสดเนี่ย เราไม่เก็บแวตเพิ่มอีก 7% ด้วยนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะเข้ามาทดลองขับได้เลย หรือหากเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลย และสงสัยข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ และสามารถโอนมัดจำมาได้เลยเนาะ แล้วรายละเอียดอื่นๆเนี่ยหากสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เราชมรถสวยๆกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เนี่ยหญิงพาชมรถยนต์สวยๆครบหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าคราวนี้เนี่ยก็มาถึงในเรื่องของตัวเรท เงินดาวน์และเรทผ่อนนะคะ ก็คือต้องแจ้งเลยว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มได้เลยนะคะ จัดเต็มในราคาอยู่ที่ 959,000 นะคะ คุณลูกค้า และคุณลูกค้าเนี่ยก็จะผ่อน 72 งวดนะ อยู่ที่ประมาณ 17,000 บาท 7,000 กว่าๆนะคะ 17,000 กว่าๆอันนี้ก็คือเรทของ 72 งวดนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจเรื่อง อยากจะผ่อนให้ลดลงกว่านี้ หรืออยากจะผ่อนให้แบบว่าปีสั้นกว่านี้นะคะ ก็คือดอกเบี้ยเนี่ย ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มที่ 4 ปีนะคะ 4 ปีเนี่ย 2.79 5 ปี 2.99 นะคะ แล้วก็ 6 ปีที่หญิงคำนวณให้เนี่ย เรทดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3.89 นั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ส่วนถ้าใครสนใจที่อยากจะให้หญิงคำนวณเพิ่มเติมให้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้หญิงพาชมรถครบไปหมดแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากซื้อรถคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หญิงได้เลยนะคะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้เหมือนกันอีกเช่นเคยนะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยหากคุณลูกค้าที่ชอบชม รถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ หรือกำลังหารถยนต์ใช้งานนะคะ ก็คือสามารถกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับหญิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้หญิงด้วยนะ หญิงจะได้มีกำลังใจที่จะพาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็วันนี้เนี่ยหญิงต้องจากลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย